ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยของเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งว่าสิแม่นคือเลขลาวพัฒนาบ่ นะครับ ครับมื้อวันที่ 16เนาะพี่น้องเนาะ16 มีนาคม 2568 ครับรัฐบาลไทยออกพี่น้อง 757 563 ครับเลขล่างก็ออก 32นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้อง นี่คืองวดวันที่ 16 มีนาคม 2568นะพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยเซียนขาดปัด ให้มาเป็นบนล่างร่วมๆกันมาเลยพี่น้อง ครับได้แค่83 37นะครับออก63เอาหลุดเนาะพี่น้องเนาะหลุดก็คือหลุดบ่ว่ากันนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่อนะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็สีแม่นแยกบนแยกล่างมาพี่น้อง นะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับรัฐบาลไทยเซียนขาดปัด บนนะพี่น้องเนอะ สิมี 50 58นะครับ แต่ว่าเลข3ตัวไปคนละอย่างนี่พี่น้องบัดนี้ เลข3ตัว821 273นะครับเลข3ตัวพี่น้อง เอามักชอบตัวใดก็พิจารณามือเอาได้อพี่น้องเด้อ ล่าง ครับล่างสิเป็นวิ่งหาพี่น้อง65 53นะครับ ครับเน้นที่53 ครับมันบอกกลับตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฮะชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นมาเหมือนเพิ่นมาเขียนไว้ให้พ่อแต้มนะพี่น้อง ครับ1 เมษายน 68 821 273 5058 ล่าง 56 53 เน้น 53 พี่น้อง ครับของเซียนขาดปัดนะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าคอยแตกปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม